Hi guys, welcome to Learn English. Today I'm going to talk to you about the English vocabulary for grade one ประถมศึกษา หนึ่ง สวัสดีค่ะเด็กๆ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในชุดคำศัพท์ที่ สาม แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว Let's start it together. เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ One brother brother พี่ชายหรือน้องชาย Two bus bus รถบัส Cakes cakes ขนมเค้ก Four candle candle เทียน Five car car รถยนต์ Six cat cat แมว Seven chair chair เก้าอี้ Eight class class ชั้น Nine close close ปิด
โอเคค่ะเด็กๆสำหรับเพลงที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ชื่อเพลงว่า Elephant and Chicken นะคะ จากภาพก็พอที่จะเดาได้ใช่ไหมคะว่าเป็นเพลงของ Elephant ก็คือเป็นช้าง Chicken ก็คือเป็นไก่นั่นเองนะคะทำนองเหมือนกับเพลงไทยที่เราร้องว่า ช้างทำไมถึงตัวใหญ่ ลูกไก่ทำไมถึงตัวเล็กนะคะ เอาทำนองนี้แต่เรามาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะลูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว let's sing together. Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Elephant, why are you so big? Chicken, why are you so small? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? Think, do you know why? Do you know why? Can you tell me? La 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 Very good. จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Thank you for your attention. See you later.